Miss Grand International ในปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าดราม่ามาทั้งปี เริ่มด้วยดราม่าแล้วก็จบด้วยดราม่าแล้วยิ่งมีดราม่าเราก็ยิ่งมีกระแส สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีอะไรหยุดยั้ง Miss Grand International ได้ นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะสื่อให้คนทั้งโลกเห็น ถ้าคุณต้องการจะ meet up อ่ะมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ แล้วคุณพร้อมจ่ายไหมล่ะ ขนาด Miss Grand Thailand เขายังจ่ายกันรอบล่าสุดตั้ง 6 ล้านนะคะ แล้วคุณคิดว่าเงินแค่กี่เหรียญนะ 25,000 เหรียญอ่ะ มันจะทำอะไรได้สำหรับการโหวตอะระดับโลกนะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ในตอนนั้นมากกว่า วันนี้ฟินก็อยากจะบอกว่า ฟินรู้สึกว่าเขาต้องเสียใจแน่ๆเลยอะถ้ามองย้อนมาแล้วย้อนเวลากลับไปแค่เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวที่เปลี่ยนเขาไปเลยอะถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ไม่ได้ เราก็ทำอะไรไม่ได้ไง เราก็ต้องยอมรับผลการตัดสินเพราะเราไม่ได้แข่งคนเดียว ถ้าอยากชนะก็ไปแข่งคนเดียวค่ะ
แม่เมื่อกี้ทุบแรงมากเลยค่ะ ตอนซีนสุดท้าย
มีซี น
ทางพม่าทางเขมร
อันนี้คือซีนอะไรให้กำลังใจหรือว่า
มันแรงเกิ น
คือเอาสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับ Miss Grand International ในปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าดราม่ามาทั้งปี เริ่มด้วยดราม่าแล้วก็จบด้วยดราม่า เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราต้องพูดถึงนะคะ แต่ว่าทุกๆดราม่าเราผ่านได้หมด แล้วยิ่งมีดราม่าเราก็ยิ่งมีกระแสนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีอะไรหยุดยั้ง Miss Grand International ได้ นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะสื่อให้คนทั้งโลกเห็น
เราจะไม่ได้ดราม่าเรามาแบบว่าจะจบดราม่าแล้ว
ใช่ก็คือแม้ว่าจะผ่านอะไรมาเร็วเลวร้ายขนาดไหนอ่ะเราในฐานะที่เรา
ตรงนี้
represent Miss Grand Thailand เนาะเราก็อยากที่จะ เป็นกำลังใจแล้วก็อยากที่จะแสดงให้องค์กรของเราเห็นว่าเราอยากให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจในองค์กรนะคะ ที่ไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวหนักหนามาแค่ไหนสุดท้ายแล้วเราก็ยังยืนอยู่ได้อย่างแบบสง่างามค่ะ
เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นไหมคะเป็นจุดเริ่มต้นอีกรอบหนึ่งไหมคะแม่กลัวแบบนั้นไหมคะ
ใช่ จริงๆ กลัวเป็นจุดเริ่มต้นนะคะก็เมื่อกี้ตอนถึงเปิดคลิปเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยแก้ไป3รอบ
เออมันจะรอบหนึ่งไหมคะ ขยี้
แล้วคิดว่ามันจะรอดไหมเราก็พยายามตัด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 จนเรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะตัดแล้วล่ะมันคงปล่อยได้แล้วล่ะ
อ่า
แล้วตอนที่คลิปปล่อยปุ๊บเราก็บอกว่ารถทัวร์กำลังจะมาใน 4 3 2 1
หนึ่งมาเลย
ก็พร้อมรับค่ะ พูดตรงๆว่ามันก็คือเหตุการณ์มันก็คือ fact ในสิ่งที่เกิดขึ้น เราเอา fact มานำเสนอโดยที่เอามาผนวกผสานกับการแสดงของเด็กนะคะที่สื่อความรู้สึกของคำว่าแบบเราไม่หยุดยั้งนะเราจะไปข้างหน้าเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะให้กำลังใจแล้วคิดว่าการดึงดราม่ามันก็สร้างซีนสร้างอารมณ์ได้ แล้วก็เลยเอามาใช้ในโชว์ค่ะ
แล้วปีนี้อะไรเกิดขึ้นถึงแบบว่าเนรมิตทุกอย่าง
เป็นไงชอบ
ดัง
3
ไหม
เหมือนดีดนิ้วเหมือนแม่ดีดนิ้วมา
วันจริงเหรอคะแม่
จริง
เลย
คือมันเป็นไปได้ยากมากที่ไอคอนสยามจะว่างในวันเสาร์ต้นเดือนของ high season
ว้า
แต่เขาว่างอ่ะ นั่นหมายความว่านั่นคือเป็นวันของเรา มันเป็นโชคชะตา แล้วดูเห็นภาพโดรนที่เห็นแบบไอคอนสยาม มันสื่อออกไปให้ทั่วโลกเห็นเลยว่านี่คือสถานที่ที่เป็น signature อีกแห่งหนึ่งของไทยอะค่ะ เราอยากจะเป็น represent soft power ของ Thailand ประมาณนั้นนะคะ
แล้วว่า กับงบประมาณทั้งหมดเนาะแม่
โอ
อื้
แค่ค่าจ้าง
มเออ
กี่หลักแม่
ควีนอะ แค่ค่าจ้างควีนนะแม่
ทั้งหมด4ล้านบาทค่ะวันนี้
ทั้งหมดในงานนี้ที่เนรมิตขึ้น
เนรมิตมา4ล้านบาท
อืม
จริงๆคือได้สปอนเซอร์มาพอสมควรน่ะก็ออกเองไปประมาณล้านหนึ่งเพราะว่าอยากได้รู้สึกว่าอีกนิดนึงมันจะสุดละก็สรุปว่าขาดทุนเหมือนเดิม
สรุปขาดทุนไหมหรือว่ายังไง
แล้วจ้างควีนนะคะ
<laughs> จ้างคุย1ล้านบาทค่ะ1 ล้าน
อ่า
คนเดียวหรือว่า
ทั้งหมด1ล้านบาทค่ะราคาของ PD นะคะราคา PD
อ๋อราคาพิเศษ
ราคาพิเศษ
แม่ฟีนหนูขออนุญาตย้อนถามกลับไปตอนนั้นที่มันมีดราม่าเนาะในเรื่องเกี่ยวกับการที่ ND พม่าเขาออกมาพูดถึงคะแนนโหวตและแม่ฟีนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า
โอ้จริง
เอ้ยจริงๆเนี่ยมันก็มีแหละไอ้เรื่องที่แบบว่าที่จะมีทีมโทรมาอะไร
ก็เป็นอย่างนี้นะเออ
ถามว่าอ๋อเรื่องนั้นใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ย อ่า
ก็ถ้าคุณต้องการจะ beat up อ่ะมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละแล้วคุณพร้อมจ่ายไหมล่ะขนาด
อืม
MissGrandThailand เขายังจ่ายกันรอบล่าสุดตั้ง6ล้านนะคะ
อ่า
แล้วคุณคิดว่าเงินแค่กี่เหรียญนะ 25,000 เหรียญอ่ะมันจะทำอะไรได้สำหรับการโหวตอ่ะระดับโลกนะเพราะฉะนั้นคือเอาจริงๆคือที่สุดแล้วอ่ะมันไม่ใช่การโหวตจากคนตัวเล็กๆทุกคนหรอกมันก็คือการโหวตทั้งคนทั่วไปและทั้งตัวของ
อืม อืมอืม
ND ที่อยากจะให้ตัวเองได้ด้วยซึ่งในวันนั้นทาง ND ของอินโดนีเซียก็ฟาดมาก้อนใหญ่เหมือนกันค่ะมันก็คือถ้าอยากให้ลูกตัวเองได้รางวัลมันก็คือการโหวตซึ่งใครก็มีสิทธิ์โหวตได้ก็เป็นสิ่งเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ
อืม อืมแม่ฟีนติดตามนางงามมากับเหตุการณ์ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นเพราะแม่ฟีนเองก็ได้ออกมาพูดถึงเหมือนกันกับการที่โยนมง ของ MissGrandMyanmar
คือฟินเข้าใจนะว่า
หยิบมงออกจากหัวอ่ะ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ในตอนนั้นมากกว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะแบบทำอะไรโยนมงทิ้งหรืออะไรก็ตามนะคะเพราะว่าที่สุดแล้วก็คือนั่นคือสิ่งที่เขาอยากได้ที่สุดถูกไหมแต่ว่าด้วยอารมณ์อ่ะวันนี้ฟินก็อยากจะบอกว่าฟินรู้สึกว่าเขาต้องเสียใจแน่ๆเลยอ่ะถ้ามองย้อนมาแล้วย้อนเวลากลับไปแค่เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวที่เปลี่ยนเขาไปเลยอ่ะ
อืม
นึกออกปะจากแบบ เขาเป็น ND พม่าที่คนไทยทุกคนแบบชื่นชมนะพูดถึงนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงมาจากแกรนด์ด้วยนะคะก็ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าชื่อเสียงในหลายๆประเทศที่ไม่ใช่ประเทศพม่าเขาก็มองว่าไม่แฟร์กับการที่แบบว่าตัวเองไม่ยอมรับผลการตัดสินเพราะว่าทุกประเทศเขาก็สู้ไม่แพ้กันไง
อืมอืม
ฟินว่าถ้าเป็นฟินนะฟินจะเสียใจถ้าวันนั้นน่ะเราปล่อยวางทิฐิปล่อยวางอารมณ์ไว้แค่นาทีเดียวอ่ะเราก็ผ่านมันไปก็ได้เป็นรองอันดับ2 สวยงาม
จะไม่ทำแบบ
คือฟินก็เคยผ่านอารมณ์ที่แบบรู้สึกว่าตัวเองควรจะได้มาแล้วนะ
เออเออ
แต่พอ
จริงแม่
มันเหมือนเรามองจมูกตัวเองอ่ะมันมองไม่เห็นหรอก
ค่ะ
เออ
เราต้องถอยและทำความเข้าใจ
อืม
ว่าองค์ประกอบมันคืออะไรบ้าง1 2 3 4ถูกไหมมันไม่ใช่เรามองตัวเองเรามองแต่กระจกหรือเรามองแต่จมูกมันมองเห็นไม่ชัดหรอกค่ะมันต้องถอยออกมามองเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราถอยออกมามองอย่างเข้าใจแล้วเราก็รู้องค์ประกอบทุกอย่างแล้วเราเข้าใจองค์กรด้วยความที่องค์กรเป็นองค์กรระดับมหาชนอ่ะต้องนึกถึงหลายๆอย่างถูกไหมคะในการเลือกไม่ใช่แค่สวย ไม่ใช่แค่เดินดีแต่มันหลายองค์ประกอบมาก วันนี้พี่ฟินไม่เสียใจเลยที่วันนั้นตัดสินใจว่าแบบถึงแม้ว่าจะเสียใจแต่ก็ยังเดินหน้าต่อกับมิสแกรนด์เพราะวันนี้ปีนี้พี่ฟินถือว่า ประสบความสำเร็จกับมิสแกรนด์มากในเรื่องของกระแสนะคะแล้วก็ความเป็นที่นิยมและการยอมรับในความสามารถของเรา
ไหนจะต้องมาสู้
การันตีไหมคะแม่ฟีนว่าปีหน้ายังเหมือนเดิม
การันตีไหม เอาเนี้ยคนคอรหากันว่าจัดงานดีขนาดนี้เขาไม่ให้
คนครหาเยอะมาก
top 5หรอก
ไม่ให้ห้าสักเออไม่ให้
เอ
เนี่ยกระ
อ
ห้า
ทู้ต่างๆตั้ง
คือถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ไม่ได้ เราก็ทำอะไรไม่ได้ไง เราก็ต้องยอมรับผลการตัดสินเพราะเราไม่ได้แข่งคนเดียว ถ้าอยากชนะก็ไปแข่งคนเดียวค่ะ เพราะว่าไม่ต้องกลัวเลยว่าใครจะชนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่เราอ่ะต้องแข่งกับอีก 77 จังหวัด เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังแข่งไปไม่กี่จังหวัดเอง เราจะรู้ได้ยังไงว่าจะมีม้ามืดหรือเปล่า เราก็ต้องยอมรับผลการตัดสิน เอาเป็นว่าอาจจะเสียใจถ้าไม่ได้ แต่ก็ยอมพร้อมยอมรับทุกการตัดสิน เพราะว่ามีบทเรียนจากเนี่ยแหละ ND ของประเทศพม่า
สุดท้ายฝากถึงอวตารหน่อยค่ะแม่
สุดท้าย
ฝากถึงอวต
ตามหาคุณมอร์ฟีนเยอะมากค่ะ
ไม่ต้องแท็กกันเยอะนะคะ เบาบ้างนะคะ บางทีก็อ่านไม่ทันนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยงานก็ต้องทำใช่ไหมคะวอก็ต้องเปิดนะคะ อวตารก็ต้อง entertain อีกนะคะ แม่ก็แบบแม่ก็หนักมากแล้วนะคะ บางทีดูแลกันเองบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากถึงอวตารก็ต้องขอบคุณนะ วันนี้ฟินรู้สึกว่าอวตารอาจจะเป็นคนที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะแต่มีหลายคนให้กำลังใจฟินเยอะมาก แล้วก็ support จริงๆ support เราไม่ได้รู้สึกว่าอวตารร้ายกับเราอะวันหนึ่งคนนี้เคยร้ายกับเรา เราพูดดีกับเขาพรุ่งนี้เขาพร้อมที่จะรักเราอะเราก็เลยรู้สึกว่าพอเราทำให้เขายอมรับได้ เขาก็ให้กำลังใจเราเยอะมากๆ แล้วก็ support ฟินเยอะมากๆ ต้องยอมรับว่าตอนนี้อวตารโดยเฉพาะในกลุ่มเรียวนะคะ
เออกลุ่มนี้แหละ
กลุ่มสำคัญเลยนะ
กลุ่มต้นเรื่อง
ซึ่งเป็นกลุ่มที่แสบที่สุด
กลุ่มต้นเรื่อง
เป็นกลุ่มที่ร้ายที่สุด แต่วันนี้อวตารในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ยอมรับในตัวเราอย่างเงี้ยก็ภูมิใจแล้วก็รักทุกคนนะคะ
แอบมีคนแอบแซวว่าแม่เป็นคนที่อยู่ในช้างอะค่ะ ในเรียว
ไม่ใช
โต่ อะค่ะ
จะบอกว่าจริง ๆ แล้วนั่นคือพี่ณวัฒน์ ล้อเล่น